สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันในประเด็นที่ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดในสังคมตอนนี้เลยก็ได้ ก็คือเรื่องนโยบายผู้เสพคือผู้ป่วยค่ะ ตามกฎหมายยาเสพติดใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่แค่การเปลี่ยนกฎหมายนะคะ แต่มันคือ เหมือนการทดลองทางสังคมครั้งใหญ่ของประเทศไทยเลย ที่เรากำลังเดิมพันกันสุดตัวเลย ระหว่างความเมตตากับความปลอดภัยของชุมชน วันนี้เราจะมาดูกันว่าจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยผลของการทดลองนี้มันออกมาเป็นยังไงกันแน่
ครับ เป็นการเปิดประเด็นที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ เพราะว่าหัวใจของการคุยกันวันนี้คือการมองภาพสองด้านที่ ที่มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง ด้านหนึ่งคือเจตนาที่ดีมากๆ ที่จะแก้ปัญหายาเสพติดด้วยหลักสาธารณสุข ลดความแออัดในคุกที่มันโอ้โหแทบจะล้นออกมาอยู่แล้ว แต่อีกด้านที่ก็น่ากังวลมากๆ ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ทั้งภาระที่ถาโถมเข้าใส่โรงพยาบาล ความรู้สึกไม่ปลอดภัยของคนในชุมชน ไปจนถึงช่องโหว่ที่ผู้ค้าพยายามจะใช้ประโยชน์จากมันนะครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันจากด้านที่มีความหวังก่อนเลย จุดที่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือที่สุดก็คือเรื่องเรือนจำนี่แหละค่ะ จากข้อมูลที่เราเห็นคือผู้ต้องขังคดียาเสพติดรายย่อยนี่ มีสัดส่วนสูงถึง เจ็ดสิบสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ของคนในคุกทั้งหมด โอ้โห คือในคุก สี่ คนจะมี สาม คนที่เป็นผู้เสพรายย่อย การเอากลุ่มนี้ออกมามันมันเปลี่ยนภาพของเรือนจำไปเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันไม่ใช่แค่การลดจำนวนคนให้หายแออัดนะ แต่มันคือการจัดสรรทรัพยากรของกระบวนการยุติธรรมใหม่ทั้งหมดเลยฮะ ลองนึกภาพตามนะครับว่าที่ผ่านมาตำรวจอัยการศาล ต้องหมดเวลาและงบประมาณไปมหาศาลกับการไล่จับ ไล่ฟ้องผู้เสพทีละคนคน พอภาระตรงนี้มันหายไป ทรัพยากรทั้งหมดที่เคยจมอยู่ตรงนี้ก็ถูกปลดล็อก ทำให้พวกเขาสามารถหันไปทุ่มกำลังจัดการกับตัวการใหญ่จริง ๆ อย่างผู้ผลิตหรือผู้ค้ารายใหญ่ได้เต็มที่มากขึ้น มันเหมือนกับว่าเราเลิกเสียเวลาดับกองไฟเล็กๆ แล้วหันไปจัดการกับต้นตอของไฟป่าแทน
พอพูดถึงตัวบุคคลดิฉันว่านี่คือหัวใจของเรื่องเลยค่ะ ในมุมของผู้เสพเองชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ จากเดิมที่ถูกตีตราว่าเป็นอาชญากร ตอนนี้กฎหมายมองเขาในฐานะผู้ป่วยที่เป็นโรคสมองติดยา ซึ่งคำสองคำนี้มันต่างกันฟ้ากับเหวเลย
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ผลกระทบที่ตามมามันเปลี่ยนชีวิตคนได้เลยนะ คือพอไม่มีประวัติติดตัวเนี่ย สังคมก็ไม่มองเขาเป็นคนขี้คุกอีกต่อไป การจะกลับไปเรียนหนังสือ หรือหางานทำที่เป็นหลักเป็นแหล่ง มันมีความหวังขึ้นมาทันที ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราอยากจะเลิกยา แต่มีประวัติอาชญากรรมติดตัวไปตลอดชีวิต สมัครงานที่ไหนก็ไม่รับ สุดท้ายก็ต้องหวนกลับไปหาเครือข่ายเดิมๆ วงจรเก่าๆ นโยบายนี้มันเหมือนกับการล้างตัวตนเก่าทิ้ง และให้โอกาสเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่จริง ๆ ครับ
แล้วมันไม่ได้ดีแค่กับตัวเขาคนเดียว แต่ดีกับสังคมในภาพรวมด้วย โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ
แน่นอนครับ เพราะเมื่อก่อนการลงโทษมันผลักให้ผู้ใช้ยาต้องไปแอบแอบซ่อนๆ อยู่ในที่มืด ซึ่งเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคเลย โดยเฉพาะกลุ่มที่ใช้ยาด้วยวิธีฉีด การใช้เข็มร่วมกัน นี่คือสาเหตุหลักของการระบาดของเชื้อ เอช ไอ วี แล้วก็ไวรัสตับอักเสบซีเลยนะครับ แต่พอนโยบายนี้ดึงพวกเขาเข้าสู่ระบบสาธารณสุข เขาก็จะได้รับความรู้ได้เข้าถึงอุปกรณ์ที่สะอาด มันคือการตัดวงจรการระบาดของโรคพวกนี้ไปในตัว ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนกว่ามาก
ฟังดูเป็นทฤษฎีที่สวยงามมากเลยค่ะ แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ มัน work จริงแค่ไหน มีตัวเลขอะไรที่จับต้องได้บ้างไหมคะ
ในเอกสารที่เรามีข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่น่าสนใจมาก เขาบอกว่ารัฐสามารถดึงผู้เสพเข้าระบบบำบัดได้เร็วกว่าเดิมเยอะมาก แค่ สี่ถึงห้า เดือนแรกของปีก็ทำได้ทะลุเป้าไปแล้ว หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ แล้วรูปแบบการบำบัดก็พัฒนาขึ้นด้วย ที่น่าสนใจคือการบำบัดโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน หรือ ซี บี ที เอ็กซ์ ที่ไม่ได้จับผู้ป่วยไปขังไว้ในสถานบำบัดที่ห่างไกล แต่เน้นให้เขาได้ฟื้นฟูในชุมชนของตัวเอง ใกล้ชิดครอบครัว ซึ่งเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุด ข้อมูลชี้ชัดเลยว่าวิธีนี้มันได้ผลดีกว่า เพราะมันไม่ใช่แค่การหักดิบเพื่อเลิกยา แต่มันคือการค่อยๆ สร้างสภาพแวดล้อมรอบตัวเขาขึ้นมาใหม่ ให้มันเกื้อหนุนให้เขากลับไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้จริง ๆ
ซึ่งสภาพแวดล้อมที่ว่านี้แหละค่ะ ที่เป็นโจทย์ใหญ่ เพราะในขณะที่เราพยายามสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้ผู้ป่วย เราก็กำลังส่งคนกลุ่มนี้กลับเข้าไปในชุมชนที่อาจจะยังไม่พร้อม และนั่นคือจุดที่ข้อมูลอีกด้านเริ่มชี้ให้เห็นปัญหาใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย พอเราโอนผู้เสพจำนวนมหาศาลจากเรือนจำมาสู่โรงพยาบาล คำถามคือ ระบบสาธารณสุขของเรารับไหวหรือเปล่า บุคลากรทางการแพทย์ที่มีอยู่อย่างจำกัดอยู่แล้ว ต้องมารับภาระหนักขึ้นทันที โดยเฉพาะกลุ่มที่น่ากังวลที่สุดคือกลุ่ม เอส เอ็ม ไอ วี หรือกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเวชรุนแรงร่วมด้วย และมีความเสี่ยงสูงที่จะก่อความรุนแรง
กลุ่ม เอส เอ็ม ไอ วี นี่แหละค่ะ ที่เราเห็นในข่าวบ่อยๆ ในช่วงหลัง จนทำให้คนรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้มีคนคลุ้มคลั่งอาละวาดตามท้องถนนเยอะขึ้น นี่คือมันเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยเหรอคะ
ข้อมูลชี้ไปในทิศทางนั้นครับ ว่าเราพบผู้ป่วยกลุ่มนี้ในชุมชนมากขึ้น ซึ่งมันน่ากังวลมาก เพราะโรงพยาบาลเองก็มีทุนทรัพย์จำกัดในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ ที่ต้องการการดูแลแบบพิเศษและใกล้ชิดมากๆ นี่แหละครับ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด คือเรากำลังย้ายปัญหาจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งหรือเปล่า จากในคุกที่ปิดมิดชิด มาสู่ชุมชนที่เปิดโล่ง ซึ่งอาจจะยังไม่มีเครื่องมือรับมือเลยด้วยซ้ำ
คะการเปลี่ยนแปลงนี้มันบอกอะไรเราบ้าง
มันบอกว่านโยบายเดิมมีช่องโหว่ครับ ที่เขาต้องปรับลดลงมาเหลือเม็ดเดียว ก็เพราะพบว่ามีผู้ค้ารายย่อยจำนวนมาก ใช้เกณฑ์ ห้า เม็ดเป็นเหมือนเกราะกำบัง คือพกยาไม่เกิน ห้า เม็ดพอโดนจับก็อ้างว่ามีไว้เสพ จะได้เข้าระบบบำบัด แทนที่จะติดคุกข้อหาจำหน่าย การลดเหลือ หนึ่ง เม็ดก็คือความพยายามที่จะอุดช่องโหว่นี้ แต่มันก็อาจจะสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาเหมือนกัน
ปัญหาใหม่ที่ว่าคืออะไรคะ
คือมันอาจจะเหวี่ยงแหแรงเกินไป จนทำให้ผู้เสพจริง ๆ ที่อาจจะมีไว้ สองถึงสาม เม็ดเพื่อเสพเอง ถูกผลักกลับเข้าไปสู่กระบวนการอาญาเหมือนเดิม กลายเป็นอาชญากรอีกครั้ง มันเหมือนเราพยายามจะปิดประตูบานหนึ่ง เพื่อกันผู้ค้ารายย่อย แต่ถ้าประตูบานที่เปิดไปสู่การบำบัด มันยังไม่กว้างพอ หรือระบบยังไม่พร้อม คนก็จะไปอัดกันอยู่ตรงนั้น แล้วสุดท้ายก็ล้นกลับมาเป็นปัญหาเหมือนเดิม
นึกภาพตำรวจสายตรวจออกเลยนะคะ คือเจอคนท่าทางมีพิรุธค้นตัวเจอยาบ้าเม็ดสองเม็ด ในใจอาจจะรู้ทั้งรู้ว่าคนนี้น่าจะขาย แต่กฎหมายในมือมันทำอะไรมากไปกว่าส่งไปบำบัดไม่ได้ มันคงเป็นอะไรที่น่าอึดอัดใจในการทำงานน่าดูเลย
ใช่ครับ พฤติกรรมที่เรียกว่า micro trafficking หรือการซอยย่อยยาขายทีละน้อยๆเนี่ยนะครับ ที่ท้าทายการทำงานของเจ้าหน้าที่มาก แต่ความท้าทายที่ใหญ่กว่านั้น และเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของนโยบายนี้จริง ๆ คืออัตราการกลับไปเสพซ้ำ
ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้น่ากังวลมากใช่ไหมคะ ต่อให้เรามีระบบบำบัดที่ดีเลิศแค่ไหน แต่ถ้าคนส่วนใหญ่กลับไปเสพอีก มันก็เหมือนเราตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งในบางพื้นที่ที่ให้ผลลัพธ์ที่น่าตกใจมากครับ เขาพบว่าผู้ป่วยที่เข้ารับการบำบัดจนครบโปรแกรมแล้ว มีอัตราการกลับไปเสพซ้ำสูงถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนะคะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ นั่นหมายความว่าจาก หนึ่งร้อย คนที่เราพยายามช่วย เกือบ แปดสิบห้า คนกลับไปสู่วงวนเดิมหลังจบคอร์สบำบัดแล้ว นี่มันแทบจะบอกว่าระบบการติดตามผลของเราล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเลยใช่ไหมคะ
มันชี้ให้เห็นช่องโหว่ที่ใหญ่มากครับ สาเหตุหลักๆ เลยคือ พอพวกเขาออกจากสถานบำบัดแล้ว มันไม่มีอะไรมารองรับต่อ สังคมยังไม่ให้โอกาสเขาเต็มที่ มีงานที่มั่นคงทำ สุดท้ายเมื่อไม่มีทางไป เขาก็กลับไปหาเครือข่ายเก่าสภาพแวดล้อมเดิมๆ การบำบัดอย่างเดียวจึงไม่เคยพอครับ มันต้องมีการสนับสนุนด้านอาชีพ และการติดตามผลที่เข้มแข็งมากๆควบคู่กันไปด้วย
แล้วเรื่องความรู้สึกของคนในสังคมล่ะคะ เขามองเรื่องนี้กันยังไง
นี่เป็นอีกมิติที่สำคัญมากครับ ข้อมูลระบุว่าความเห็นของประชาชนยังเสียงแตกกันอยู่เลย มีถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่ยังมองว่าผู้เสพควรถูกจับและลงโทษมากกว่าส่งไปบำบัด ตัวเลขนี้สะท้อนชัดเจนว่าสังคมส่วนหนึ่งยังมองว่านี่คืออาชญากรรม ไม่ใช่อาการป่วย ซึ่งทัศนคติแบบนี้เป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การยอมรับ และความร่วมมือในระดับชุมชนมันไม่เกิดผลเท่าที่ควร
พอฟังแบบนี้แล้วนึกถึงบทเรียนจากต่างประเทศเลยค่ะ มีประเทศไหนที่เคยลองทำนโยบายแบบนี้แล้วเจอปัญหาคล้ายๆกันบ้างไหมคะ
มีกรณีศึกษาที่ชัดเจนมากคือโปรตุเกสครับ เขาเป็นประเทศแรก ๆ ในโลกเลยที่ใช้นโยบายยกเลิกโทษอาญากับผู้เสพ ซึ่งช่วงแรกประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายเลยนะครับ แต่พอประเทศเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจ รัฐบาลก็ตัดสินใจลดงบประมาณที่ใช้สนับสนุนการบำบัดและฟื้นฟูผู้ป่วยลง ผลลัพธ์คือ ทุกอย่างพังทลายลงมาทันที ปัญหายาเสพติดกลับมารุนแรงกว่าเดิม ความปลอดภัยในที่สาธารณะลดลง และที่น่าเศร้าที่สุดคือ อัตราการเสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่คือบทเรียนราคาแพงที่บอกเราว่า นโยบายแบบนี้ต้องอาศัยความมุ่งมั่นและการลงทุนอย่างต่อเนื่องจากรัฐ จะทำแบบครึ่งๆกลางๆ ไม่ได้เด็ดขาด
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ พอฟังข้อมูลทั้งหมดแล้ว มันเหมือนดาบสองคมจริง ๆ ด้านที่คมด้านหนึ่งคือความตั้งใจดี การให้โอกาสคน การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุทางสาธารณสุข แต่อีกด้านที่คมไม่แพ้กันก็คือความเปราะบางของมัน ความสำเร็จทั้งหมดมันแขวนอยู่บนเส้นด้ายบางๆ ที่เรียกว่างบประมาณ ความพร้อมของโรงพยาบาล และที่สำคัญที่สุดคือ ระบบสนับสนุนหลังการบำบัด
ใช่เลยครับ แก่นของเรื่องนี้คือการเปลี่ยนผ่านจากแนวคิดแบบลงโทษ ไปสู่สาธารณสุข มันเป็นภารกิจที่ใหญ่และซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก ความท้าทายทั้งหมดที่เราคุยกันมา ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่รับภาระไม่ไหว อัตราการเสพซ้ำที่ยังสูงลิ่ว หรือช่องโหว่ทางกฎหมาย มันไม่ได้แปลว่านโยบายนี้ล้มเหลว แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ว่าจุดไหนที่เรายังทำได้ไม่ดีพอ และต้องการการจัดการ การปรับปรุง และการสนับสนุนที่จริงจังและต่อเนื่องมากกว่านี้อีกมหาศาล
และจากข้อมูลที่บอกว่าคนไทยเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่ยังอยากให้ลงโทษผู้เสพมากกว่าการบำบัด มันก็ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าคิดทิ้งไว้นะคะว่า นโยบายด้านสาธารณสุขจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงได้ยังไง หากยังไม่สามารถชนะใจและความเชื่อมั่นของคนในชุมชน ที่นโยบายนี้ต้องเข้าไปพึ่งพาอาศัยได้ แล้วสุดท้ายแล้ว มุมมองของสังคมมีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวของการทดลองทางสังคมครั้งใหญ่นี้มากน้อยแค่ไหนกันแน่คะ